โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม ItsIceZ กันอีกเช่นเคย เย้ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิว Add-on Mask Rider Saber กันนั่นเองนะครับ เย้ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ห้าเนาะ ก็ตั้งแต่ที่ทำคลิปรีวิวเวอร์ชันหนึ่งไปอ่ะ คือจากเวอร์ชันสองถึงเวอร์ชันสี่นั้น ผมก็ไม่ได้ทำเลยนะ เพราะว่ามันเกิดบั๊กนั่นเองนะทุกคน ก็วันนี้ผมก็ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะทุกคน เพราะว่าผมขี้เกียจนั่นเองนะ แล้วก็สอบปลายภาคตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ปิดเรียบร้อยนะครับ ก็ add-on นี้จะเป็นยังไง หรือดีไซน์มันจะออกมาดีแค่ไหนก็ไปดูกันได้เลย
君の手を握るよ。朝が来て昼が来て夜になり、今日も一日楽しかったよねって笑い。
นี่ทุกคนก็มาแล้วนะ ชุดเอ่อ Mask Rider นะ เราไรเดอร์ทั้งไม่รู้กี่ตัวเลยนะนะก็ช่างมัน ก็นี่เป็นเวอร์ชันที่ห้านะทุกคน นี่ ก็มีประมาณนี้เลยนะทุกคน มันมีตั้งหลายร่างนะ แต่ผมขอหยิบมาแค่นี้ก็แล้วกันนะ นี่ ถ้าทุกคนจะหานะ ก็มันมีในช่องหมวกนะ ช่องหมวกมันจะมีตั้งหลายร่างเลยเลยทุกคน หรือที่เรียกว่าหลายฟอร์มนั่นเลยนะ ก็นี่ส่วนของ Slash แล้วก็เคนซันแล้วก็อะไรแล้ววะบัสเตอร์นะ ก็มีเท่านี้เลยนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นของเซเบอร์แล้วก็เบสแล้วก็เอสปาดานั่นเลยนะ ส่วนดาบก็จะอยู่นี่เหมือนกันนะ นี่ส่วนหนังสือก็ หรือที่เรียกกันว่า Wonder Book นั่นเลยนะก็นี่จะมีอยู่ตามนี้เลย นี่ มันมีของร่าง Primitive ด้วยนะทุกคน มาดูกันเลย นี่ ร่างของเอ่อเซเบอร์ใน Primitive Dragon นะ นี่นะทุกคน นี่ ตอนนี้ก็อยู่ในร่างอ่าเซเบอร์ในร่าง Primitive Dragon นะทุกคน นี่ เห็นไหมไม่ได้รีวิวสามอีกสามเวอร์ชันนั้นก็ เนี่ย มันก็พัฒนามาถึงระดับนี้แล้วนะทุกคน ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แล้วก็นิกไนท์รู้เรียกถูกไหมนะก็ขออภัยด้วย นี่ ก็ประมาณนี้เลยนะ มันมีของไซโคด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเลย นี่ ก็เหมือนในซีรีส์เลยนะทุกคน นี่เขาทำมาดี นี่นี่ก็ดูอ่าคริมสันดราก้อนดิ นี่ ใช้ได้ว้าโคตรเท่เลย นี่ไง ว้าวว้าวว้าว แล้วก็ดาบนะก็มีเอ่อ โดโคเคนเกคิโดะนะไม่รู้อ่านถูกไหมนะก็แล้วก็เอ่อ ฟูโซเคนไฮยาเตะนะนี่สองอันนี้ แล้วก็ไรเมเคนอิคาซึจินะแล้วก็เอ่อ โกโกเคนไซโคนะ เอ๊ะ ถูกไหมเนี่ยแล้วก็เอ่อคาเอ็นเคนเรกะนะ แล้วก็เอ่อโอจูเคนซุซุเมะแล้วก็ ซุยเซเคนนางาเระนะทุกคนก็ ดาบมันก็จะมีตามที่เห็นนั่นแหละนะ แล้วก็ยังไม่มีของเซบิเรียแล้วก็เอ่ออะไรแล้ววะ จำไม่ได้นะ ที่ดาบของเขาสามารถเปลี่ยนเป็นตรีศูนย์น่ะ แบบ แบบนี้เลยนะ เนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยดาบที่สามารถแปลงร่างเป็นตรีศูนย์นะ ก็ยังไม่มีมานะ ก็รอผู้พัฒนาแล้วกันนะ อ่าที่ น่าสนใจนั้นก็ คือสามารถถือดาบคู่ได้นะ ทุกคนจะไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวมาลองทำดูกันเลยนะ นี่ นี่ทุกคนก็สามารถถือดาบคู่ได้แล้วนะไม่รู้ผู้พัฒนารู้ไหมนะ ว่าสามารถถือดาบคู่ได้นะ คือมันเจ๋งนะ สุดยอดสุดยอด นี่แหละเป็น add-on ที่ผมชอบมากหนึ่งในหนึ่ง add-on เลย นะ ถ้ามาดูในมุมมองบุคคลที่หนึ่งล่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่ เวลามันอยู่ในมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับการรีวิว add-on Mask Rider Saber นั่นเองนะครับเย้ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำคลิปมานานเลยนะพอสมควรเลย ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และถ้าหากคนดูที่เข้ามาใหม่นั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเนาะเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะ ก็ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายไซโยนาระแล้วเจอกันทุกคน